สวัสดี จนบัดนี้ ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง
คุณพลสุริยา
จ๋า
รักข้าพเจ้าหรือเปล่า
รักอย่างสุดหัวใจ
รักมากไหม
มากมาก ข้าอยากจะบอกอะไรเจ้าให้รู้
จะบอกอะไร
ถ้ามีหญิงที่สวยกว่าเจ้าคนนั้นก็คือนางฟ้า
มันอยู่ไหน
จริงเหรอ
มาพี่มา
ชอบก่อนพระเจ้า
ไหนอยู่ที่นี่ไหม ออกไป
นานไหมล่ะ
ออกไป
เมื่อกี้
คุณมนตรียาออกไป
ตายแล้ว
แม่ แม่แม่
สุริยานี่อะไรเนี่ย
หยุด
ไอ้นั่นมาไวเคมไววะเฮ้ย ไปถามเลยเป็นยังไง
พอสุริยาหน้ามนทำไมเป็นคนหน้ามืดให้อีนางพญามันยึดดูความประพฤติโง่เขลา
อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว หยุดก่อน
ออกไปเอาอีก
เดี๋ยว ไอ้นี่มันใครมาจากไหนมาไวเคมไวเหลือเกิน
ไม่ต้องกลัว
ดีนะมึงว่ากูหน้ามืด
พี่จัดการให้
นี่ใครเนี่ยเสียงมันแหลมมาก
มึงลองมึงลอง
ไม่ได้เสียงแหลมอย่างเดียวคางยังแหลม
ดูสิดูสิดูสิ
สุริยา
จะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวก็ว่าสิฟังไม่ได้เลย
แป๊ะถือเลย แป๊ะ
ฟังไม่ได้อย่าไปฟังปิดหูเอาไว้
ไม่เตะไอ้เมิร์ฟอ่ะ
อีคนดัง
กอดหมาดำไปทำหมาโจ
นางฟ้า ทำสุริยา หมดหญิง
หมดหญิง
คงดื่มน้ำแช่ตะปิ้ง แล้วจึงได้ทิ้งเมียเก่า
รู้จักมาดามสปิ้งเหรอ
อะไรนะ
หลงมาหลง
เดี๋ยวก่อน
มากับใครนะ
น้ำแช่ตะปิ้งรู้จักไหม
เราไม่กินหรอกน้ำแช่ตะปิ้ง
กินน้ำอะไร
เราชอบกินชาลิปต้า
โอ้โห ทาสีซะด้วย
แหมชาลิ
ตอนอยู่ยุโรป
แป๊ะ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 
เรากินทุกวัน
มาสิมา
จริงไหม
โอ้ย
น่ารักที่สุด
ถือดาบ
อย่าฟันให้ขาขาดเลยมามึงมา
พี่เหรอ
ใจเย็นนะเจ้า
มันน่าไหม
เอาอีกเอาอีก
นี่มาปล่อยเมียเก่าให้เหงาหงอยคงมาลงเมียน้อยกันแน่
ใจเย็น โห
เอาผู้หญิงขึ้นอืดคนนั้นมาทำไม
จะมากไปแล้วนะ
ๆไอ้สุริยาทำแย่ปะโถเฮ้ยยิ่งแก่มึงยิ่งเห่า
เฮ้ย
ตายแล้ว
มึงเอาผู้หญิงขึ้นอืดคนนั้นมาทำไม
สุริยาไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวดูหน้าสิไหนเหี่ยวสักนิดก็ไม่มีใช้เซรั่มแต่ดีเคแน่เลย
ใช้ดีเงาสายตัว
แหม เซรั่มหรือดีเคเหรอจะบอกไว้ให้นะ
ทำไม
ไอหมีใช้อยู่ทุกวันเป็นไงหน้าเหี่ยวเป็นอะไรเลย
อันนั้นหน้าแย่อยู่แล้ว
ไป
ไม่ต้องกินเข้าไปด้วย
เบล
มึงต้องกินทั้งบริษัทเลย
หน้าพี่เหี่ยวจริงเหรอ
กินแบบแบรนด์อะ
ฮะ
ถ้าพี่เหี่ยวพี่ได้ไปฉีดโบท็อกซ์
ฉีดระวังไปถอกที่อื่นนะ
ไม่ไป
ถอกที่ไหน
ไม่เหี่ยว
ที่ขา
หล่อมากหล่อที่สุดหล่อ
สุนัขสวัสดีงิงเอา
มากๆ
เอาอีก
เปรียบเหมือนสำเภาดำโต
สู้ไป
มากไปแล้ว
นี่พอสุริยาเป็นจิงโจ้
ทำไม
มาให้เขาโยเขย่า
ถ้าโยมึงทุเรศจังเลย
ไอ้โย
ทุเรศไหม
ใหม่ดิโยใหม่โยใหม่
ก็ไม่ต้องกลัว
ฮะ
อะไรเนี่ย
เอาใหม่กว่านี้
โยแสำเภาโยใหม่
มาให้เขาโยซับ
แรง เออโยหน่อยไอ้เบลโยหน่อย
โยอะไร
เหมือนมึงที่โยแค่พระรามแปดอะ
โยอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว
กูโยอะไร
รู้ อ้าวมันลืมก่อนมันลืมก่อน
มา ให้เขาโยกเขย่าเชิญพ่อจิงโจ้ไปโยสะโพก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด
ฮึ อ้าวติดกันแล้ว
อ้าวติดกันซะแล้ว
ติดกันซะแล้ว ไอ้โหยโหยโหยแป๊บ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 
หายกูคนสู้ เขา
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อมาแจ็คนำชัยแล้ว
ชื่ออะไร
เขาชื่อแจ็คหลีหง
หลีหงก็หลงไว้
อยากกลับนะมึงลิเกดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ไม่เล่นหยาบ
กูไม่มีเชื้อจีนกูคนไทย
เอาอีก เชิญพ่อจิงโจ้ไปโยกสะโพกแล้วขึ้นไปโยกสำเภา
หยุดนะ
ตายแล้วจะบ้าไปแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันไม่ต้องกลัว
ใจเย็นสุริยา
พี่จัดการให้
นี่ใครกันเนี่ย
ข้าไม่อยากรู้จัก
เจ้าเมืองลางอย่ามาทะลึ่ง
อย่านะอย่านะอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้
สุริยาสุริยา
ปกป้องสุริ
สุริยากันไว้กันไว้ กันไว้ ใจเย็นๆนะเจ้า คุณพี่เมืองเจ้า
พี่ไม่ยอมแล้ว
ดวงเก้า บอกผู้หญิงเสื้อขาวหน่อยรู้จักพี่ไหม เอาหน้า
แม่
เราดีกันนะเธอ
ใส่แว่นน่ารักด้วยวันนี้
แม่คนนี้กูเห็นตั้งแต่ฉากแรกแล้ว
ทำไม
ให้ทุกคนยกเว้นกู
แม่ครับแม่จะโกรธจะเคืองอะไร
อะไรอะแม่อะไร
อันเด
อย่ายุ่ง
ศึกชิงนางศึกชิงนาง
อย่าหนีบหูผมนะแม่
ใส่แว่นอำพรางสายตาซะด้วยแว่นเป้า
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
สุริยาสุริยา
ทำไมฮะทำไมทำไม
สุริยา
หยุดนะหยุด ไป
เจ้าเมืองลาง
เอ๊ะ
อย่ามาทะลึ่งแม่ทำเหมือนหึงเหมือนหวง ทำเหมือนกระเทยมาประท้วง
เป็นกระเทยหรือเปล่า
เป็นโรคท้องร่วงหรือเปล่า
ไอ้
เป็นกระเทยหรือเปล่า
คนไหน เมียเก่าเมียเก็บ ขอ วงเล็บว่าเหี่ยว
ดูไม่ได้
โห
เหมือนพวกปลาร้าเหม็นเปรี้ยว
ต้องตึงแบบนี้
เหมือนพวกเต้าเจี้ยวพระเจ้า อย่ามาใส่ร้าย
เดี๋ยว อีตุ๊ดลิง
ป้ายสี เพราะเรื่องนี้ไม่ถนัด
อย่ามายุ่ง
เราฟอร์มสด รสจัด
จัดมาก
จิงโจ้
แซ่บเหลือหลาย
ฉลาดจึงเฝ้า
โอ้โห
แซ่
แน่
แหม
บมาก
มายามจิงโจ้แน่เขายกสะโพก
ดูไว้ เฮ้ยจ้ะ
ประเทศกูมีประเทศกูมี
โอ้โห
โอ้อย่าไปยุ่งกับคุกอย่าไปยุ่งกับคุก
แม่
สู่เขาสิเจ้า
แป๊บ แป๊บ
แม่ดูแม่ดู
แป๊บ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 
เอา
พี่
หาย
เตะกันเอง
ขอโทษ
เตะน้องตัวเอง
พี่ขอโทษโอ้
พวกเดียวกัน
พี่มองผิดโมโห
มายามจิงโจ้เขายกสะโพกจิงโจ้เขายกสุดยอดเขายกอร่อยมาตลอด
อร่อยมาก
จิงโจ้เขายอดยั่วเย้า
รสชาติดี
ฉันชอบจิงโจ้เขายกบ่อย อร่อย อร่อยไม่เบา
อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอม
เอาอีกเอาอีกสู้สู้สู้
เอาอะไรสุริยา
อย่าไปยอม
อ่าจ้ะ
สู้เขานะสู้เขาได้หรือเปล่า
เอาคืนมาเอาคืนมา
โนซา
แม่ สำเภา ลำตา
เอ้า ล้อยางเป็น828 เลย
เดี๋ยว ติด
เอาติดกันอีกแล้วเฮ้ยติดอีกแล้วเฮ้ย
พี่เมืองลาวดูสิเจ้า
อ่า ติดเหมือนมีแผลนะเราเนี่ย
นี่ ใช้ถ่านอะไรอ่ะอีหนูเอ้ย
ทำไมเจ้า
พี่บอกให้ใช้ถ่านอาพังคาลาย
ร้องเสร็จแล้วเปิดไฟดู
ใช้ถ่านดีๆหน่อยมาเร็ว
ใช้ถ่านจีนเปล่า
ใช้ถ่านอะไรเนี่ย
แบตอ่อน
แม่สำเภา ลำตา
นี่
จิงจ้า คงยกกันบ่อย
นี่แม่คุณเอ้ยอีหนู
ทำไมเจ้า
ดูเขาสินอนอย่างเดียวแล้วมาร้องอะไรขนาดร้องให้มันกระชับหน่อย
บอกแล้วว่าให้ใช้ถ่านยี่ห้อนี้
ยี่ห้ออะไร
เนี่ย
ยี่ห้ออะไรเจ้า
ไอ้ถ่านยี่ห้อฮิตาชิอะพอชาร์จปุ๊บก็ติดปี
เฮ้ยติดปั๊บ
ติดปั๊บเออ
ใช้ฐานตากบ
นี่
พี่เมืองลาว เดี๋ยวดูนะเจ้าข้าเจ้าจะสู้ให้สุดฤทธิ์เลย
อย่านะ
ฟังไว้ด้วยฟัง
เจ้า ข้าเจ้าจะสู้ให้
ทำไม
ไปสู้เขา
สุดฤทธิ์เลยเจ้า
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
สู้เขาไป
แม่สำเภา ลำตา จิงจ้าคงยกกันบ่อย
โอ้ยมาแล้วมา เครื่องชักเริ่มร้อนแล้ว
อย่าไปมองอย่าไปมอง ให้
อย่าไปมอง
เมียหลวงห่วงคอย หลง
อย่าไปมอง
นางเมียน้อยเหม็นเน่า
หยุดนะ
เดี๋ยวนี้
เจ็บ
นำชัยเขาขายจริงจ้า
โอ้โห
ไม่หยุดยั้งขยม
จะเหม็นยังไงก็ใช้น้ำหอมชาแนล
มาปั้น
หอม
น้ำปั้นน้ำเดี๋ยวเรื่องก็ลงปากอ่าว
มันไม่ใช่ของชะนี
สู้เขา
แม่ดวงเก้า ดาวลิเก ถ้าคือ ทะเล เหม็น
โอ้โห
สา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
บ
โอ้โห
สุริยา
เฮ้ยเจ็บ
ก็ไม่ต้องกลัว
แก๊งสามชามาพี่แก๊งสามชา
เดี๋ยวเจอดี
เดี๋ยวช่วยด่า
ไป
พี่นำชัยต้องอายเขาจังดูแม่สองนางหลวงน้อย
เดี๋ยวเถอะ
ฉายาแจ็ค
มีเสียงด้วย
มีอะไรวะ
แจ็ค9 นิ้ว
มาอะไรนะใคร
อะไร
โอ้กูดี
ยังไม่ได้ฟัง
หยุดนี้นะ
แจ็คอะไรนะเมื่อกี้แจ็คอะไรนะ
แจ็ค9 ยอด
แจ็คเอายอด
พี่นำชัยต้องอายเขาจัง
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่จัดการให้
ดูแม่สองนางหลวงน้อย มาว่าจิงโจ้
โอ้
โย่บ่อยๆรู้ไหมพี่หงอยพี่เหงา
สุริยา
แม่
เฮ้ยมันเขี้ยว
เดี๋ยวนี้จิงโจ้ คงโยไม่เป็น
โอ้โห
ทุกวันพี่เล่นแต่ลิเก
ไอ้ยะ
จะควงสาวๆที่พลาวเสน่ห์ก็ห่วงลิเกดวงดาว
น่ารักที่สุด
มากมาก
มาก
น่ารักกันใช่ไหม
ทำไม
กูออก
เฮ้ย
ใจเย็นไอ้เบล
กูออก
ออกไปไหนแล้วกูเพิ่งกลับมาเนี่ย
อะไรนะ กูหรือมึงไอ้จิ๋หาย
ไอ้ที่หายมึงไปอยู่ไกลๆกูแล้วกูออกไปด้วย
เดี๋ยว กระโปรงหลุดแล้วเนี่ยมันเล่นอะไร
โอ้โหกระโปรงหลุดกระโปรงหลุดแม่
อ่อยเยื่ออ่อยเยื่อ
แม่เรือสำเภา รำใหญ่
ไอ้แก๊งคำชาหลบ
พี่นำชัย
อยู่นี่ดีกว่า
ก็ชอบ
จ้ะ
ถ้าอยากจะรู้ คำตอบรู้ไหมพี่ชอบขาวขาวขาวตรงไหนวะเนี่ย
เออ
ว่าจะขาวขาวจะขาว
พูดอะไร
แหมบอกขาวบอกขาว
เริ่มกัดกันเองแล้ว
ว่าจิงโจ้นำชัย ลูกไม้ลูกไล่ แค่พา
แพรพราวแพรพราว
ไอ้พี่จ้ำ
เอาอีก
สู้เขาเอาอีก แม่นางเมียน้อยคนนี้อยากรู้มีดีกันตรงไหน
นี่อยู่ได้เพราะลิ้นใช่ไหมเนี่ย
ตายแล้วสุริยา
ใช่
ไอ้นี่มันแพ้พาวกว่าเราอีก
มันเล่นลิ้นใช่ไหมกูก็เป็น
ในพระเอกคณะเนี้ยไม่มีใครลิ้นดีสู้กูสักคน
ทำไม
ทำไม แน่
มึงก็ว่า
เฮ้ยจัวทำไมมึงเล่นสองแฉกวะ
แม้
กูไม่ใช่เฮีย
แต่ละตัวแต่ละตัวน่ากลัวเหลือเกิน
ไม่ใช่ข้านะ
แม่นางเมียน้อยคนนี้
เอาอีก
อยากรู้มีดีกันตรงไหน
สุริยา
โถดู แล้วหลงอะไร อ๋อ สงสัยชอบเขย่า
สุริยา
เอาอีก
จะบ้าไปแล้วนะ
นี่ถ้าหากเขย่าคงจะเบื่ออีกหน่อยไม่ก็เหลือทะลุ
หยุดนะ
ถ้าหากมันพังมันผุ ก็คงเก็บกุของเก่า ของจิงโจ้ตัวสำคัญ
ยิ่งเก่ายิ่งมีราคา
นี่มาขยันชอบโย
สุริยาดูมัน
โยเป็นหรือเปล่าแบบ
ขออีกขออีกขออีก
น่าเกลียด
นี้โยเป็นหรือเปล่าฮะ
ข้าไม่ชอบโยให้ใครเห็น ข้าชอบโยส่วนตัว
ผู้จิงโจ้
อยู่เฉย
ตัวสำคัญโถมาขยันชอบโย นี่แม่นางสำเภาลำตรงมาหลงจิงโจ้ของเขา
เออเอา
จริงอ่ะ
จะไม่ต้องกลัว
ถ้าหากว่าโยกกันไม่หยุดดู เนื้อตูดหย่อนยาว
โอ้
สุริยา
ชอบเอาอีก
แกงสามชา
จะบ้าไป
เดี๋ยว
ลุย
แล้วนะ มันมาจากไหนเนี่ย
ช่วยด่าหน่อย
ว่าเพาะนรกจกกระเปด
ไอ้หมี
โอ้ยนี่มาสามเลยเหรอเนี่ย
ฟังแล้วทุเลศหนักหนา
อยู่ไปก็ขายขี้หน้า
ทำไม
กลับ
ชี้หน้า
ไปดีกว่าอายเขา
สุดยอด
เอ้าเดินตรงลงจากเวที
ไปไหน
ไปเที่ยวกะหรี่ถัดเรา
เฮ้ย
รอกันด่าต่อ
ไอ้เมิร์กไปตรงนี้ตอง1407
ดีมากไป
ถ้าโดนไอ้หมีไปสักที
ทำไมวะ
จะร้องว่าอีไม่เอาไม่เอา
สุริยา
ไป
หยุดนะ
ประเดี๋ยวดวงเก้าต้องร้องเสียงเอ็ดบอกพี่จวนทีเด็ดแล้วไม่เบาไม่เบา
ทำไม ตายแล้ว
ข้าเลิกกัน
เอาอีกเอาอีก
ถ้าได้กับพี่จะดีนะจ๊ะของพี่เท่ามะเขือยาว
โอ้
สุริยา
มากไปแล้วไอ้เมิร์ก
ถ้าได้กับพี่น้องนี้ต้องเปรี้ยวจะร้องว่าเสียวยันเงา
ว่าไง ทำไม
ไป
ว่าไง ว่าไง
ถ้ามึงร้องแล้วเอามึงยังไม่หยุดไปฟ้องประยุทธ์เถิดเรา
ว่าไง
ถ้ามึงเป็นคอมกูจะจับมึงขึงแล้วก็จับมึงชัดดาว
ว้าย ตายแล้ว
ไอ้กูบ้าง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 
ว่าไง ว่ามา
ถ้าเป็นเมียข้าจับอ้าจับเค้นกูจะโชว์ลูกเล่นแก้วดาว
ว้าย
โอ้โห
ตายแล้ว
โอ้ทำไมทำหมากระเป๋าอย่างนี้
หมดแล้วเหรอ
ไอ้หน้าหนังเหี้ย แม่งร้องสมดไม่ให้กูมีที่ยืนกันเลย
หมดแล้วใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหม
ทำไมข้างรัก
ไปเถอะเจ้าสุริยา
ไปได้แล้ว
อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาเลยไปเถอะ
คุณสุริยา
ขอรับเจ้า
คุณสุริยา
เฮ้ย
สร้างความเสียใจ
เฮ้ย
หลงเมีย นี่ขนาดเตือนสติเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลย ขนาดเมียตัวเองยังจำไม่ได้
ให้กับดารดี
โอ้
กลับเถอะ
เดี๋ยวพอดี
ร้องก่อนไปฟรีเลยกู
ฉันไม่ต้องร้องไห้ไป เรื่องนี้พี่จะทวงความยุติธรรมให้กับเจ้าให้ได้
พี่เมืองหลวง ข้าเจ้าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วจ้ะ ข้าเจ้าอยากจะกลับบ้านนะเจ้า
ไป เจ้ากลับแผ่นดินโยนกนครไปก่อนส่วนพี่
สิ้นแล้วด้วยความรัก
จะคอยทวงความยุติธรรมให้เจ้ากลับคืนมาให้ได้
เดี๋ยวไปส่งชายแดนส่งชายแดน
ไปพี่จะไปส่งเจ้าที่ชายแดน
พุทธสุริยา
ไอ้หมีไอ้เมยขอบใจพวกมึงมากไป
หลงไหลในตัวของพระนางสุรัสวดี จนลืมเมียรักดารดีที่ตามป่า